จับเข่า เล่าเรื่องผี ก่อนอื่นเลยนั้นต้องขอขอบพระคุณ คุณณัฐพลเมฆฉาย โดเนทให้50 บาท เป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยทีเดียว ขอบคุณครับ ความเดิมตอนที่แล้ว พวกเอ็มได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านชาวเลจนได้ ตอนนี้เขาก็ได้รู้แล้วว่า พวกพบมาอย่างที่นี่ทำให้พวกเอ็มรอพวกพบอยู่ที่หมู่บ้าน เพราะอย่างไรเสีย พวกพบก็ต้องกลับมายังสถานที่แห่งนี้แน่ ส่วนฟ้าหรือปอบประแชม เธอพบเจอกับบางอย่างที่เป็นปริศนาตามความรู้สึกสัมผัสได้ ฟ้าจะเดินไปยังท่าเรือเก่านั้น แต่มีพวกชาวเลได้ห้ามเอาไว้ก่อนทำให้ฟ้าต้องเลิกความคิด แล้วก็เดินกลับมาในหมู่บ้าน เพื่อว่าจะมารวมกลุ่มกับเอ็ม แต่แล้วเนื้อหนังของฟ้าก็แห้งกรัง กลับสภาพเดิมทำให้ฟ้าต้องออกล่าเหยื่ออีกครั้ง โดยเหยื่อที่ว่าก็คือชายชาวเลคนหนึ่ง ผู้กำลังเจาะยางล้อรถ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อ ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฟ้าเธอกำลังขย้ำกัดกินร่างของชายผู้ดวงซวย เขาไม่มีโอกาสแหกปากร้องสักแอะ เหตุว่าตอนที่ฟ้าจับเหวี่ยงร่างของเขา มันทำให้ร่างนั้นลอยมาเสียบกับท่อนไม้ที่หักจากต้น ปลายแหลมหันออกมาพอดี ท่อนไม้นั้นเสียบเข้ากลางอกซ้าย หัวใจทะลุออกมา ส่วนร่างไหลลงติดกับโคนท่อนไม้ ปล่อยช่องโหว่ตรงอกซ้ายให้ได้เห็น โลหิตไหลลินนองไปทั่วพื้นบริเวณนั้น ขณะฟ้าหรือปอบประแชมกำลังกินเลือดเนื้อของชายคนนี้ เธอมองดูนิ้วอันแปลเปลี่ยนสภาพจนแห้งกรังของเธอไปด้วย หญิงสาวตาโต เหตุว่านิ้วที่แห้งกรังมันคืนสภาพช้ากว่าครั้งก่อนหน้ามากนัก แม้พยายามจะกินเนื้อหนังมากเท่าไหร่ ก็ให้ผลลัพธ์เช่นเดิม ทันใดนั้นดวงตาเหลือบไปเห็นหัวใจที่เสียบอยู่ตรงท่อนไม้ หญิงสาวลุกขึ้นเดินตรงไปที่หัวใจนั้น เธอมองมันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเงื้อมือกระชากหัวใจสดๆที่คาออกมา แล้วหญิงสาวเอาใส่เข้าปากกัดกินอย่างตะกะตะกราม ทันทีที่กระเดือกเนื้อหัวใจลงคอ สภาพนิ้วอันเคยแห้งกรัง มันเริ่มฟื้นฟูทันตา ทำให้ฟ้ารู้ว่าสิ่งที่เติมเต็มมนต์คาถาไม่ใช่เลือดเนื้อของเหยื่อ แต่เป็นหัวใจของเหยื่อต่างหากขณะฟ้ากำลังเพลิดเพลินในมื้ออาหารอันโอชานี้อยู่ จู่ๆเสียงฝีเท้าเหยียบย่างเข้ามาใกล้บริเวณ ซึ่งเท้าที่เหยียบบนผืนทรายมันไม่ได้ดังมาก แต่ด้วยที่ฟ้าเธอเป็นปอบไม่ใช่มนุษย์ หูจึงดีเป็นพิเศษ หญิงสาวตกใจ รีบซ่อนกายในแมกไม้ ตามองจ้องไปยังจุดที่เกิดเสียง ผลปรากฏว่าเป็นหญิงวัยกลางคนที่เข้ามาทักพวกของเธอครั้งในตอนมาถึง หญิงคนนั้นพยายามจะชะเง้อมองหาบางสิ่งทำให้ฟ้าที่จับตามองอากับกริยาของเธออยู่ หันกลับไปมองร่างที่ถูกเสียบคาท่อนไม้ใกล้ๆตัวเธอ หญิงวัยกลางคนผู้นี้ต้องกำลังตามหาชายปริศนาคนนี้อยู่ไม่ผิดแน่ ทว่าทำไมกันทำไมเธอจึงเดินมาตามที่บริเวณนี้ หรือว่าเธอเกี่ยวข้องกับแผนการเจาะยางขณะฟ้ากำลังคิดหาคำตอบของหญิงวัยกลางคนผู้นี้หญิงสาวผู้ซ่อนกายในแมกไม้ดันเสียการทรงตัวเล็กน้อยทำให้เท้าเหยียบเข้ากับกิ่งไม้ที่อยู่ไกลๆเสียงมันหักดังแกรกดวงตาของฟ้าเบิกโตรีบจ้องไปทางหญิงวัยกลางคนดูว่าเธอรู้ตัวไหมซึ่งหญิงวัยกลางคนแลท่าจะได้ยินบางอย่างในป่าข้างๆเธอหันมองจ้องมายังทางที่ฟ้าแอบอยู่ ในใจของหญิงสาวนามว่าฟ้าคิดแล้วว่าหากเธอเข้ามาเห็นตนกับศพ จำเป็นจะต้องสังหารหญิงคนนี้อีกคนแต่ถึงกระนั้นในอีกความคิดของฟ้าไม่อยากจะฆ่าเธอเท่าไหร่นักเหตุว่าหญิงวัยกลางคนผู้นี้เหมือนจะเป็นคนที่ชาวบ้านนับหน้าถือตา รู้จักมักจี่เธอเป็นอย่างดี หากว่าเธอหายตัวไปพวกชาวบ้านจะปูพรมค้นหาเธอเป็นแน่ขณะฟ้ากำลังชั่งใจสับสนว่าจะเลือกทางไหนดีหญิงวัยกลางคนเมียกอแร้เดินตรงเข้ามาในป่าใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วเพียงแค่เดินผ่านแมกไม้ตรงหน้าประมาณอีก 2-3 พุ่มก็จะเห็นศพเป็นแน่แท้ฟ้าเกรงมือทั้งสองข้างปล่อยกรงเล็บสีดำยาวแหลมคมออกมาจากนิ้วทั้งห้าและถ้าจะต้องเลือกที่จะสังหารปิดปากเธออะไรจะเกิดขึ้นตามมาค่อยว่ากันอีกทีทว่าจังหวะที่หญิงวัยกลางคนกำลังแหวกแมกไม้พุ่มสุดท้ายอยู่นั้นจู่ๆก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเรียกเธอทำให้เธอหยุดแหวกพุ่มไม้ต่อจากนั้นเธอก็หันหลังเดินกลับไปยังที่คนเรียกฟ้าถอนหายใจปานโล่งอกดีใจที่ไม่ต้องฆ่ามนุษย์คนนี้โดยไม่จำเป็นฟ้าจับตามองไปเรื่อยๆพบว่าหญิงวัยกลางคนเดินไปไกลพอสมควร ขณะนั้นหญิงวัยกลางคนกำลังพูดบางอย่างกับชาวบ้านอีกคนฟ้าตั้งสมาธิมั่นหวังจะสดับฟังประโยคที่เขาสนทนากันทว่ามันก็ไกลจนเกินไปอีกทั้งยังมีเสียงของคลื่นทะเลแทรกด้วยทำให้หญิงสาวผู้เป็นปอบจับประโยคไม่ได้นัก ทว่าขณะที่พวกหญิงวัยกลางคนสนทนาบางอย่างชาวบ้านที่เข้ามาหาหญิงวัยกลางคนชี้ไปยังบ้านพักที่พวกเอ็มอาศัยอยู่หญิงวัยกลางคนแสยะยิ้มฟ้าที่เห็นถึงกับทำหน้าตาคิ้วขมวดคิดในใจว่าคนพวกนี้กำลังวางแผนทำอะไรกระทั่งว่าการสนทนาของพวกหญิงวัยกลางคนจบลง พวกเธอเดินจากบริเวณไปฟ้ามองซ้ายมองขวาพบว่าไม่มีใครอยู่ใกล้บริเวณนี้แล้วจึงหันมองศพอีกครั้ง เหตุว่าความกังวลใจหรือปัญหาใหม่เข้ามานั่นคือจะจัดการศพนี้อย่างไรดีเธอครุ่นคิดอยู่คนเดียวพักหนึ่งกระทั่งสายตามองไปยังภูเขาที่ล้อมหมู่บ้านฟ้าแสยะยิ้มก่อนจะเดินลัดเลาะออกมาจากป่าเธอเดินอ้อมหลบสายตาของผู้คนมุ่งตรงไปยังทะเลที่อยู่ห่างจากหมู่บ้าน หญิงสาวไม่รอช้ารีบเดินลงน้ำไปทันทีด้วยเหตุว่าเลือดมันเปื้อนตามเสื้อผ้าเต็มไปหมดต้องล้างตัวทำลายหลักฐานเสียก่อน ขณะที่ฟ้ากำลังนั่งแช่น้ำอยู่นั้นเธอจะดื่มน้ำล้างปากเสียหน่อยจึงวักน้ำทะเลซดเข้าปากเต็มเป่า หญิงสาวผู้ไม่เคยเห็นทะเลมาก่อนสำลักจนพ่นน้ำทะเลออกมาก่อนจะสบถออกมาว่า นี่มันน้ำอะไรกันใหญ่รสชาติเค็มได้ถึงเพียงนี้ ขณะฟ้ากำลังบ่นอยู่นั้นเสียงจากชายคนหนึ่งตะโกนเรียกนามของเธออยู่ไม่ห่างฟ้าหันไปมองชายผู้เรียกเธอพบว่าเป็นสิงห์ชายบอดี้การ์ดส่วนตัวของเอ็มฟ้าสะดุ้งตกใจเล็กน้อยเหตุว่าไม่ทันได้ตั้งตัวมัวแต่ตะลึงพึงเพลิดไปกับน้ำทะเลสิงห์เขาก็พูดขึ้นทันทีว่า ผมตามหาคุณฟ้าตั้งนานไม่คิดว่าจะมาอยู่ที่นี่ ว่าแต่ทำไมลงไปเล่นน้ำอย่างนั้นล่ะครับ คุณฟ้ามีเสื้อผ้าเปลี่ยนเหรอ ก่อนฟ้าจะตอบคำถามของชายผู้ถามเธอพยายามสำรวจร่างกายตัวเองก่อนว่ามีเลือดหรืออะไรติดอยู่อีกหรือเปล่าเหตุว่าสิงห์มันเป็นคนช่างสังเกตต่อให้มันทำอะไรตนไม่ได้ก็ตามแต่หากมันรู้จะลำบากหรือปวดหัวทีหลังเอาเมื่อฟ้าสำรวจตรวจสอบเสร็จแล้วคิดว่าไม่เห็นอะไรผิดสังเกตจะหันไปตอบกับสิงห์แต่สิงห์ก็ดันโผล่พรวดถามขึ้นมาก่อนเหตุไม่ได้คำตอบจากฟ้าสักทีอีกทั้งฟ้าทำท่าทีแปลกๆมองแต่ร่างกายของตัวเองฟ้าคิดในใจว่าชายคนนี้มันชักเริ่มน่ารำคาญหากมากเกินไปไว้ฆ่ามันทีหลังคิดเสร็จก็ตอบชายคนนี้ไปว่า ฉันก็แค่ร้อนน่ะ มันนานมากแล้วที่ฉันไม่ได้มาทะเลจึงอดใจไม่ได้ที่จะลงเล่นน้ำเสียหน่อย ว่าแต่มีอะไรงั้นหรือ ทำหน้าตาตื่นมาหาฉันถึงที่นี่ฟ้ากล่าวอธิบายและทิ้งท้ายถามสวนกลับเสียงรีบตอบทันทีว่า พอดีคุณเอ็มเขาเป็นห่วงคุณฟ้านะครับ เห็นคุณฟ้าหายไปนานไม่กลับมาสักทีจึงให้ผมมาดู หญิงสาวได้ยินจึงค่อยๆลุกขึ้นจากน้ำเดินตรงไปที่สิงห์ สภาพที่สิงห์เห็นคือเสื้อสีทึบบางๆเปียกปอนไปทั่วจนเห็นสรีระและเนินปทุมฐานประกอบกับฟ้าเป็นคนสวยด้วยความเป็นชายดันเผลอจ้องนานทำให้ฟ้าพูดขึ้นว่า จะจ้องฉันอีกนานไหม สิงห์สะดุ้งเฮือกรีบหลบตาหันหลังแล้วก็พูดขึ้นมาว่า รีบตามผมมาเถอะครับคุณเอ็มรออยู่ สิงห์กล่าวเสร็จก็ออกตัวเดินนำฟ้าเดินตามพลางเสยยิ้มไปด้วยดูเหมือนว่าการลงไปแช่น้ำถอดเสื้อชั้นในทิ้งแล้วให้เสื้อบางๆพวกนี้เปียกจนเห็นสรีระได้ผลสิงห์ชายขี้สงสัยมันจะได้ไม่ต้องมาจ้องจับผิดกันเอาไว้ก่อนกระทั่งสิงห์กับฟ้าเดินมาถึงบ้านพักที่พวกเอ็มอยู่หญิงสาวค่อยๆเดินขึ้นมาบนบ้านยัดกับเอ็มหันมองพบว่าฟ้านั้นตัวเปียกเห็นสรีระเกือบจะทุกส่วนชายหนุ่มหันขวับไปที่ยัดซึ่งมองร่างฟ้าอย่างไม่วางตาทำให้เอ็มยันยัดเข้าที่ไหล่ยัดหงายหลังลงไปกองนอนกับพื้นเอ็มก็พูดต่อว่าแฟนกู มึงมองมากเกินไปแล้ว ยัดได้ยินก็รีบขอโทษขอโพยในจังหวะนั้นเองฟ้าเดินตรงไปที่ประตูบ้านก่อนจะพูดกับเอ็มว่า พอดีตัวเปียกหมดเลย เอ็มช่วยฟ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยได้ไหมเธอกล่าวเสร็จก็เดินเข้าไปข้างในเอ็มไม่รอช้ารีบพุ่งเข้าไปในบ้านปิดประตูกระแทกเสียงดังทางยัดที่ลุกขึ้นมาแล้วรีบหันมองตามก่อนจะพูดกับสิงห์เพื่อนร่วมอาชีพว่า ข้าละอิจฉาคุณเอ็มจริงๆ สิงห์สวนทันทีว่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดเสียงดังไปหุบปากไม่เป็นหรือไงแต่ว่านะ ข้าชอบคุณสอนมากกว่าวะ สิงห์กล่าวทำให้ยัดนั้นมองหน้าค้อนๆในใจคิดว่าทำเป็นปราม แต่ก็ชวนสนทนาเรื่องเจ้านายคิดเสร็จยัดก็ร่วมสนทนาในเรื่องนี้โดยพูดว่าทำไมวะ ข้าว่าคุณฟ้าเธอก็สวยขาวเนื้อตัวเนียนอีกทั้งหุ่นอย่างเซ็กซี่ด้วยยังกับนางแบบข้าได้เห็นเรือนร่างเมื่อกี้เอาสักข้าเผลอมองอย่างไม่วางตา หน้าอกหน้าใจของเธออย่างกับลูกแตงโมแน่ สิงห์สวนยัดทันทีว่า ข้าไม่ชอบผู้หญิงแรงๆว่ะ คุณสอนเธอดูน่ารักเรียบร้อยแถมเก่งแฝงความแข็งแกร่งลึกๆไว้ข้างใน หน้าตาของเธออาจจะไม่ได้ออกไปทางสวยแต่ก็ออกไปทางน่ารักมากกว่า คนน่ารักมองยังไงก็ไม่เบื่อต่างจากคนสวยดูเธออ่อยคุณเอ็มผู้หญิงแบบนี้อยู่ด้วยแล้วต้องระแวงข้าละไม่สบายใจ ยัดสวนทันทีว่ายังไงคนสวยก็ดีกว่าข้าละชอบม้าพยศนักสิงห์ก็สวนยัดว่าคุณสอนดีกว่าทั้งคู่เถียงกันไปเถียงกันมาอยู่อย่างนั้นตัดไปทางบนเรือประมงสอนจามออกมาเสียงดังทำให้พบหันมองก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ไม่สบายเหรอสงสัยโดนลมทะเลมากเกินไปหรือเปล่า เข้าไปนั่งข้างในสิ จะได้ไม่เป็นหวัดสอนได้แต่ยิ้มก่อนจะลุกขึ้นเดินเข้าไปข้างใน พบมองตามหลังสอนไม่วางตาจังหวะนั้นเองลุงศรีวางมือไว้บนไหล่ของชายหนุ่มทำให้พบหันไปมองเห็นลุงศรีทำหน้าสลดส่ายหัวก่อนจะพูดว่าเขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจ ข้าละไม่อยากเห็นเองน้ำตาเช็ดหัวเขาหรอกนะ ลุงศรีพูดจบคำพอดีพบก็สวนลุงศรีว่าอะไรลุงพูดจาแปลกๆผมไม่ได้หลงรักสอนสักหน่อยสิ้นคำชายหนุ่มแกะมือลุงศรีออกจากไหล่ของตนจังหวะนั้นลุงศรีก็หันมาจ้องตาพบก่อนจะพูดต่อว่า ข้าไม่ได้บอกสักหน่อยว่าเองนั้นรักเขา พูดออกมาเองเลยงั้นหรือ นั่นคือความรู้สึกของเองสินะ ลุงศรีพูดพร้อมกับกอดอกพยักหน้า 2-3 ครั้งพบรีบเดินหนีจากลุงศรีทิ้งท้ายประโยคว่า ลุงพูดอะไรผมไม่รู้เรื่องเลอะเทอะใหญ่แล้วลุงศรีจึงตะโกนตามหลังว่า ไอ้หนูเอ้ยข้าก็อายุปูนนี้แล้วไม่ได้โง่ที่จะมองอะไรไม่ออกคำพูดอันเสียงดังของลุงศรีทำให้หมูถามพบว่ามีอะไรหรือเปล่าชายหนุ่มปฏิเสธบอกปาดทันใดนั้นกอแร้ก็ตะโกนออกมาจากห้องบังคับเรือว่าเราใกล้จะเข้าเขตพายุของเกาะกะโหลกแล้วทุกคนหาที่จับให้มั่น เมื่อทุกคนได้ยินคำของกอแร้ต่างพากันหาที่จับทำตามอย่างที่ชายชาวเลคนนี้ว่าคลื่นลมเริ่มจะแรงขึ้นจนทำให้เรือนั้นโยกโครงเคลงอีกทั้งท้องฟ้าก็ครึ้มเมฆครึ้มฝนด้วยพวกพบมองออกไปเบื้องหน้าเห็นว่าม่านหาฝนตกปกคลุมบังเกาะกะโหลกให้ได้เห็นแค่เงาในขณะนั้นกอแร้ก็เดินออกมาจากห้องบังคับเรือเดินตรงมารวมกลุ่มกับพวกพบที่อยู่ข้างหน้าเรือซึ่งเรือนั้นมันค่อยๆหยุดจอดก่อนจะถึงม่านฝนที่อยู่ไม่ไกลสายตานักชายชาวเลพูดขึ้นว่า จะเอาอย่างไรต่อลุงคมผู้อยู่ในกลุ่มก็รีบพูดต่อจากกอแร้ว่า หมายถึงอย่างไร พวกเราก็จะเข้าไปที่เกาะกะโหลกไม่ใช่หรือ ทำไมหยุดเรือตรงนี้เล่า ทำให้ชายชาวเรพูดอธิบายว่า สาเหตุที่ผมต้องจอดเรือเอาไว้ตรงนี้ก่อน เหตุว่าหากแล่นเรือผ่านม่านหาฝนนี้ไป มันจะเข้าสู่เขตของพวกผีร้ายในเกาะกะโหลกทะเลที่ใครหลายๆคนเข้าไปแล้วไม่ได้ออกมาอีกเลย ยิ่งเข้าใกล้เกาะกะโหลกเท่าไร ยิ่งอันตรายมากเท่านั้น พวกท่านแน่ใจแล้วใช่ไหมกอแรกกล่าวทำให้พวกพบได้ยินถึงกับชะงักเงียบได้แต่มองผ่านหาฝนคิดไม่ตกกับสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นก่อนลุงศรีจะพูดว่า ไม่ต้องห่วงหรอกเราก็แค่แล่นเรือรอบๆขอบขอบหาฝนพวกนี้เท่านั้น คงไม่ต้องเข้าไปข้างในถึงไอ้เกาะผีนั่นหรอก เอาตามนี้ไปก่อนหากว่าอันตรายเกินไปค่อยถอยหลังมาตั้งหลักที่นี่กันอีกที จอแระเอ็งทำได้ใช่ไหม แล่นเรือเลาะขอบๆนะ ชายชาวเลได้ยินคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยท่าทางดูเป็นกังวลว่าถ้าเลาะขอบม่านหาฝนรอบๆเกาะกะโหลก พอทำได้อยู่ครับ แต่หากเข้าไปข้างในลึกกว่านั้นเกรงว่ามันจะยากเพราะหินโสโครกมันน่าจะมีอยู่มากซึ่งคำตอบของกอแร้เขาก็รีบเข้าห้องบังคับเรือทันทีเรือยนต์ถูกสตาร์ทติดขึ้นมาอีกครั้งมันขับมุ่งตรงเข้าไปในหาฝนที่ว่าระหว่างนั้นลุงคมก็ถามกับลุงศรีว่าแค่อยู่รอบๆมันก็พอหรอวะ ต้องเข้าไปข้างในหรือเปล่า ลุงศรีจึงตอบว่า เท่านั้นก็เพียงพอตามข้อมูลที่ข้าหามานั้น พวกพรานลือน่าจะหายสาบสูญตอนอยู่บนเรืออีกอย่างหนึ่งกอแระมันก็บอกว่ารอบๆเกาะมีแต่หินโสโครกด้วย พวกนั้นก็ยังคงไม่ถึงตัวเกาะกะมั้ง เอาเป็นว่าอยู่รอบๆไปก่อนก็แล้วกันเพื่อความปลอดภัย ลุงศรีกล่าวอธิบายไม่ทันสิ้นคำหมูก็พงพวดพูดขึ้นมาว่า ใครจะทำอะไรก็ทำ แต่ผมขอตัวอยู่หลังเรือก่อน ไม่ไหวแล้ว หมูกล่าวเสร็จก็วิ่งไปในทันทีพร้อมกับเสียงอ้วกดังตามทางทำให้ชายทั้งสามได้แต่ส่ายหัวบ่นพึมพำว่าพึ่งพามันไม่ได้จริงๆขณะยิ่งเข้าใกล้ม่านหาฝนมากขึ้นเรือก็ต้องปะทะกับคลื่นสูงยิ่งขึ้นทำให้กระดกหัวยกน้ำทะเลสาดเข้ามาภายในตัวเรือชายทั้งสามรีบหาที่เกาะให้มั่นลุงศรีตะโกนถามเวลากับพบเหตุว่าภารกิจนี้มันต้องเสร็จก่อนค่ำชายวัยกลางคนจะได้กะเกณฑ์เวลาได้ถูกต้อง พบได้ยินก็รีบยกมือขึ้นดูนาฬิกาทว่าเมื่อชายหนุ่มมองดูนาฬิกาของตนดวงตาของเขาเบิกโตตะโกนบอกกับทุกคนว่า ลุงตอนนี้ไม่รู้ว่าเวลากี่โมงแล้วเพราะเข็มนาฬิกาข้อมือของผมมันวิ่งวนไม่ยอมหยุดเลยครับ ลุงศรีกับลุงคมได้ยินก็ตกใจ รีบแหงนหน้ามองดูท้องนภาหวังจะกะเวลาโดยดวงอาทิตย์เป็นเกณฑ์แต่ทว่าตอนนี้พวกเขาเข้ามาใกล้ม่านหาฝนแล้วเมฆครึ้มปกคลุมเหนือท้องฟ้าพร้อมกับหาฝนที่ตกกระทบร่างดังก้อนหินเล็กๆที่ปาใส่จนเจ็บแสบตามร่างกายไปหมด ลุงศรีตัดสินใจจะไปบอกกับกอแร้ในเรื่องที่ว่า ให้แล่นเรือห่างจากม่านหาฝนพวกนี้หน่อยทว่ามันก็ทำไม่ได้เนื่องจากจะยืนบนเรือที่โคลงเคลงนี้อย่างยากไม่ต้องพูดถึงการเดินเลยเสียงโหวกเวกโวยวายดังขึ้นอยู่หน้าเรือทุกคนมองออกไปเบื้องหน้าพบว่าตอนนี้เรือมันเหมือนกับพุ่งเข้าไปในเกาะกะโหลกอย่างเดียวไม่เป็นตามที่ตกลงกันเอาไว้ที่ให้แล่นอยู่ขอบขอบพายุ ลุงศรีจึงตะโกนไปทางกอแร้ว่า เฮ้ย เรือมันกำลังแล่นเข้าไปข้างในแล้ว อย่าแล่นเข้าไป ขณะลุงศรีกล่าวและมองไปยังกอแร้ ซึ่งภายในห้องคุมเรือก็ดูวุ่นวายวิ่งวุ่นกันจ้าระวันกอแร้ตะโกนสวนถามออกมาว่า ข้าไม่ได้จะแล่นเรือเข้าไป แต่เหมือนกับว่าเรือกำลังโดนบังคับโดนดูดเข้าไป คุมไม่ได้แล้วคุมไม่ได้แล้วคำตะโกนของกอแร้ทำให้พวกพบที่อยู่หน้าเรือได้แต่จับอะไรก็ตามแต่ที่คว้าได้ให้มันปล่อยชะตานำพาเดินทางแล้วเรือก็แล่นผ่านเข้าไปในม่านหาฝนทุกอย่างมืดสนิทราวกับว่าทุกคนโดนปิดตากันอยู่แต่ละคนพยายามมองมือมองตัวของตนเองแต่มองไม่เห็นลุงคมจึงส่งเสียงเรียกทุกคนถามว่ายังปลอดภัยไหม เสียงมันดังก้องไปทั่วบริเวณในทะเลประหลาดประหลาดที่จู่ๆเงียบสงัดกระทันหันลุงศรีพบรีบขานรับคำเรียกของลุงคมบอกว่าตนนั้นยังสบายดีส่วนทางกอแร้ก็รีบสั่งชายผู้ติดตามให้เปิดไฟที่อยู่รอบๆเรือหนึ่งในชายชาวเลก็พูดขึ้นว่า ไฟเราไม่มีไฟเราไม่มีเราไม่มีไฟเรือลำนี้มันเก่าเกินไป ไฟเสียไปนานแล้ว กอแร้ได้ฟังจึงบอกว่า เช่นนั้น ไปหาตะเกียงเจ้าพายุมามันน่าจะเก็บอยู่ในห้องเก็บของด้านหลัง ชายผู้ได้รับคำสั่งไม่รอช้ารีบค้นหาตะเกียงที่ว่าทันทีบนเรือมีแต่เสียงความวุ่นวายทั้งข้าวของหล่นละเนระนาดผสมกับเสียงของเครื่องยนต์เรือทันใดนั้นเสียงครางในลำคออันแสนสยองลอยตามลมมาก่อและไม่รอช้ารีบดับเครื่องในทันทีเอาล่ะครับฟ้าเธอมีแผนการอะไรกันแน่แล้วพวกพบจะต้องเจอกับอะไรเขาจะหามีดหมอของพรานลือเจอหรือเปล่าเสียงครางที่ล่องลอยตามลมมามันคืออะไรโปรดติดตามในตอนหน้าผจญภัยล่าสมบัติดินแดนผีดิบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรักท่านผู้ชมทุกท่านไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ